สวัสดีครับ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วจะมานำเสนอต้นพันธุ์ผักสาบสายพันธุ์ทวายแท้ๆต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม จะพามาดูต้นพันธุ์ผักสาบนะครับผม ต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับ สังเกตดอกครับ ดอกสวยๆนะครับผม ทางสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม จัดโปรครับผม สิบ แถม สาม นะครับ แอดไลน์สั่งสินค้า ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม สวยๆครับ ดูผักสาบนะครับผมหรือว่าผักอีนูนสายพันธุ์ทวายแท้ๆต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม ตอนนี้มีจัดโปรครับผม สิบ ต้นแถมฟรีอีก สาม ต้นนะครับผม รวมส่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม ต้นพันธุ์สวนติ๊กห้วยแก้วมีต้นพันธุ์พร้อมจัดส่งทุกวันนะครับผม ยอดกำลังพุ่งๆครับสวยๆครับผมนะ ต้นพันธุ์ตัวเมียแน่นอนครับ ทางสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ ตัวเมียทุกต้นนะครับผม สนใจก็แอดไลน์สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม สอบถามเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม จัดโปรโมชั่นต้อนรับลมหนาวครับผม สิบ แถม สาม นะครับผม สนใจแอดไลน์ สั่งซื้อสินค้า ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับ